กราบสบายดีเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวพรพอกะเทิน มาพ้อกันมื้อนี้บ่าวพรก็สิพาพี่น้อง มาหา แนวกินแลงก่อนพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ บ่าวพรสิมาหาเลาะวานแหพี่น้อง เลาะวานแหหาแนวกินแลง อ่ะจังไดก็ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้อง ว่าบ่าวพรสิมานบ่หรือบ่เนาะมื้อนี้ ก็ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้อง ที่สำคัญเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไป ฮะพี่น้อง ไปลุยกันเลยบัดนี้หาเลาะวานแหนำบ่าวพรมื้อนี้ โอ้พี่น้อง มีตั้มอยู่พี่น้อง ตั้มลักษณะนี่นี่บ่าวพรว่า น่าสิเป็นปลาหมอนั่นแหละพี่น้องหมอคางดำ มันหลายอีหลีพี่น้องทางนี่ โอ้ตั้มตึกๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้ยหมานปลาสลิดพี่น้องมื้อนี้ นี่ ปลาสลิดพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ถือปลาสลิด ซีโต้พี่น้อง ปลาสลิดซีโต้แล้วก็ ปลาหมอไทยตัวหนึ่ง มาเก็บกันเลยพี่น้อง เอาไปทอดพี่น้องปลาสลิด ใส่พอดีเลยพี่น้อง ปลาสลิด มันจะใส่งามๆ นี่พี่น้อง อันนี้ปลาเค็ง ปลาเค็งหรือว่าปลาหมอ นี่พี่น้องโอ้โตใหญ่ดี นี่ก็เอาพี่น้องเอาไปปิ้ง ปิ้งท่าเกลือนี่โอ้ย คักเธอได้พี่น้อง โอ้ยปลาเค็งตัวนี้พี่น้อง พี่เป็นพี่เลย ไป ลุยกันต่ออีกพี่น้อง มาพี่น้อง สิมาวานมึงอีกวางนี่ เห็นมันขึ้นลายพี่น้อง นี่ รอดนี่หูพี่น้องหู หูเห็นป้ายยังเด้ โอ้ น้ำเพื่อนนวลๆอยู่พี่น้อง มามา มาลองอีกพี่น้องวางนี่ ถือกอยู่พี่น้องบาทที่สอง นี่ โอ้ นี่พี่น้อง มีทั้งปลาหมอข้างลำทั้งปลาสลิด นี่พี่น้อง บาท บาทที่สอง พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลาหมอข้างดำตัวนี้ อันนี้ปลาสลิดพี่น้อง โอ้ สองบาทนี่ก็ว่าสิพ่อเลยแหละพี่น้องเดี่ยวแรกนี่แหละ มันหมานพี่น้อง ปลาหมอข้างดำ หลายแถพี่น้องทางนี่ มีแต่ปลาอันนี้หลายสุด โอ้ยพี่น้อง อ้วนเป็นอ้วนเลย นี่ ตัวใหญ่ๆงะ พอดีใส่ปิ้งประมาณนี้ ใส่ปิ้งใส่ทอดพี่น้อง นี่ปลาสลิด ปลาหมอข้างลำ <laughs> จอยเป็นถามปลายังพี่น้อง อืม ทอดกระแสบคือกันพี่น้องปลาหมอนี่ก็ โอ้ฟังเสียง ฝ่าห้องทั้งนั้น ฝนสิมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ยตกสองเทื่อแล้วมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆมันๆเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง หลายๆเติบ บ่าวพรก็ว่าสิพ่อเลยพี่น้อง ไปะวันนี้ไปพ่อกันอยู่เพื่อนพี่น้องไปสรุปผลงานเฮา อ่ะมาหอเทือนนี่พี่น้องมาดิ มาสรุปผลงานเฮา ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง อือหือ นี่พี่น้อง ได้พอได้กินพี่น้อง ได้ปลาหมอคางดำหา หาโต้พี่น้อง ได้กับปลาสลิด สี่โต้ปลาเค็งตัวหนึ่ง พอได้กินพี่น้องได้แรงในมื้อนี้ ทอดกินแซ่บๆพี่น้อง อ่ะก็ไหลเวลามาพอสมควรเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคน ที่เขามาเบิ่งมาส้มคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี